เส้นที่ห้าสิบสามค่ะ ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองข้ามสามยกสาม ข้ามสาม ยกสอง ข้ามสาม ยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่ห้าสิบสี่ค่ะ ข้ามสองยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสาม ข้ามสามยกสาม ข้ามหนึ่งยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสาม ยกสาม ข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่ห้าสิบห้าค่ะ ข้ามสามยกสาม ข้ามสามยกสามข้ามสามยกสาม ข้ามสามยกสองข้ามห้า ยกสอง ข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่ห้าสิบหกค่ะ ยกหนึ่งข้ามสามยกสาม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 ข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ยกสองข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันเลยค่ะ แล้วก็สอดล็อกเส้นไว้นะคะ เส้นสีขาวนะคะ เส้นไหนที่อยู่หลังเส้นสีฟ้าเส้นบนสุดตรงนี้นะคะ ให้เก็บลงมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็ให้บีบก้นกระเป๋าให้เป็นมุมแบบนี้เลยค่ะ สานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งด้าน ต่อมาเราจะมาสานเส้นด้านข้างกันค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สอง ยกสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสองค่ะ เส้นที่สาม ยกสาม ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสามค่ะ เส้นที่สี่ ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่ห้า ข้ามสอง ยกสาม ข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสองค่ะ เส้นที่หก ข้ามสาม ยกสาม ข้ามห้า ยกสาม ข้ามสามค่ะ เส้นที่เจ็ด ยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่แปด ยกสอง ข้ามสามยกสาม ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่เก้า ยกสามข้ามสามยกห้าข้ามสามยกสามค่ะ เส้นที่สิบ ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สิบเอ็ดค่ะ ข้ามสองยกสามข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่สิบสอง ข้ามสามยกสามข้ามห้า ยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่สิบสาม ยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สิบสี่ ยกสองข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่สิบห้า ยกสามข้ามสามยกห้าข้ามสามยกสามค่ะ เส้นที่สิบหก ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สิบเจ็ด ข้ามสองยกสามข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่สิบแปด ข้ามสามยกสามข้ามห้า ยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่สิบเก้า ยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่ยี่สิบ ยกสองข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่ยี่สิบเอ็ด ยกสามข้ามสามยกห้าข้ามสามยกสามค่ะ เส้นที่ยี่สิบสอง ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่ยี่สิบสาม ข้ามสองยกสามข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่ยี่สิบสี่ ข้ามสามยกสามข้ามห้า ยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่ยี่สิบห้า ยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่ยี่สิบหก ยกสอง ข้ามสามยกสามข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่ยี่สิบเจ็ด ข้ามหนึ่งยกสองข้ามสามยกห้า ข้ามสาม ยกสองข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่ยี่สิบแปด ข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสาม ยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่ยี่สิบเก้า ข้ามสองยกสาม ข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่สามสิบ ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสาม ยกสาม ข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สามสิบเอ็ด ข้ามหนึ่ง ยกสอง ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสองข้ามหนึ่ง เส้นที่สามสิบสอง ยกสองข้ามสามยกสามข้ามหนึ่ง ยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่สามสิบสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สามสิบสี่ ข้ามสามยกสามข้ามห้า ยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่สามสิบห้า ข้ามสอง ยกสาม ข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่สามสิบหก ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สามสิบเจ็ด ยกสามข้ามสามยกห้า ข้ามสามยกสามค่ะ เส้นที่สามสิบแปด ยกสองข้ามสามยกสาม ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่สามสิบเก้า ยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สี่สิบ ข้ามสามยกสามข้ามห้า ยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่สี่สิบเอ็ด ข้ามสอง ยกสาม ข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่สี่สิบสอง ข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกสามข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สี่สิบสาม ยกสามข้ามสามยกห้าข้ามสามยกสาม เส้นที่สี่สิบสี่ ยกสองข้ามสาม ยกสามข้ามหนึ่งยกสามข้ามสามยกสองค่ะ เส้นที่สี่สิบห้า ยกหนึ่งข้ามสาม ยกสามข้ามสามยกสามข้ามสามยกหนึ่งค่ะ เส้นที่สี่สิบหก ข้ามสาม ยกสามข้ามห้า ยกสามข้ามสามค่ะ เส้นที่สี่สิบเจ็ด ข้ามสอง ยกสามข้ามสามยกหนึ่งข้ามสามยกสามข้ามสองค่ะ เส้นที่สี่สิบแปด ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่สี่สิบเก้า ยกสาม ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสามค่ะ เส้นที่ห้าสิบ ยกสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสองค่ะ เส้นที่ห้าสิบเอ็ด ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกหนึ่งค่ะ เส้นที่ห้าสิบสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามห้า ยกสาม ข้ามสามค่ะ เส้นที่ห้าสิบสาม ข้ามสอง ยกสาม ข้ามสาม ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสองค่ะ เส้นที่ห้าสิบสี่ ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่งค่ะ เส้นที่ห้าสิบห้า ยกสาม ข้ามสาม ยกห้า ข้ามสาม ยกสามค่ะ เส้นที่ห้าสิบหก ยกสอง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามหนึ่ง ยกสาม ข้ามสาม ยกสองค่ะ เส้นที่ห้าสิบเจ็ด ยกหนึ่ง ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกสาม ข้ามสาม ยกหนึ่งค่ะ เมื่อสานเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ดึงเส้นให้ชิดกันเลยค่ะ เก็บเส้นสีขาวที่อยู่หลังเส้นสีฟ้าเส้นบนสุดลงมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้บีบก้นกระเป๋าเลยค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการสานเหมือนด้านนี้เลยค่ะ ใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะ ส่วนเส้นด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้สูตรเดียวกันกับด้านนี้ค่ะ ใช้สูตรการสานเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อสานครบทุกด้านแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะสอดเส้นไปตามลายแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ทั้งสองฝั่งเชื่อมติดกันค่ะเมื่อสอดครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ก็ให้ดึงเส้นให้ชิดกันเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ใช้กรรไกรค่ะ ตัดเส้นที่เหลือออกเลยนะคะให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด หก มิลลิเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตร มาจำนวน สอง เส้นค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ ให้สอดไปใต้เส้นที่เก็บลงมาแบบนี้นะคะสอดไปจนรอบปากกระเป๋าเลยนะคะนำเส้นที่สองนะคะ มาวางประกบเส้นด้านบนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เก็บเส้นที่เหลือลงมาเลยนะคะเมื่อเก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ก็ให้ใช้กรรไกรค่ะ ตัดเส้นที่เหลือออกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ